สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีมะเมีย ในช่วงเดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในจากหน้าไพ่เนี่ย เอ่อเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ย กำลังคิด <coughs> ทบทวน ในเรื่อง ความสัมพันธ์กับการที่ว่าเอ่อคุณจะอยู่หรือไปกับใครบางคนในช่วงเวลานี้ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เป็น คู่ครองของคุณที่คุณ เคยใช้ชีวิตร่วมกับเขานะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่ หนึ่งเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็เป็นไพ่ดาบ เป็นไพ่สามดาบเนี่ย ก็หมายความว่าคุณเปิดโอกาสให้คนคนนี้กลับเข้ามาทั้งๆที่คุณรู้ว่า ว่าเอ่อความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย มันยากที่จะผลักดันให้ เอ่อได้เดินหน้าไปต่อ แต่ทีนี้เอ่อ คุณรู้อะว่าเอ่อ นิสัยหรือว่า จุดอ่อนจุดเสีย คู่ครองของคุณเนี่ยเป็นยังไง บางคนเนี่ยอาจจะ เอ่อมีการนอกใจอาจจะแบบว่าเจ้าชู้หรือว่า เอ่อตัวเขาอยู่ตรงนี้กับคุณ แต่ว่าใจเขาเนี่ย ไปอยู่ที่อื่นนะ หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยโอเค ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าแฟนคุณไม่เจ้าชู้ แต่ว่านิสัยขี้เหวี่ยงขี้วีน อยู่ใกล้ไม่ได้ เป็นคนขี้หงุดหงิดนะ แล้วก็ ไม่น่ารักอะ่ะ แล้วในเรื่องของการช่วยเหลือพึ่งพาอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ยังจะพึ่งพาไม่ได้ แต่บางคนมันก็ยังติดอยู่ในความสัมพันธ์อะ ยัง ติดอยู่กับความเคยชิน แล้วคุณคาดหวังว่า เอ่อ ความรักความดี ความอดทนของคุณน่ะ จะเปลี่ยนใจเขาได้ ให้เขากลับมาเป็นคนเดิมที่สมัยก่อนสมัย เมื่อตอนแรกๆอ่ะ ที่เขาจีบคุณน่ะนะ ที่เขาทำดีกับคุณ อันนั้นมันก็เป็นช่วงโปรโมชั่นไง ที่แบบบางครั้ง ส่วนใหญ่อ่ะ คนก็จะ ทำอย่างนี้ให้กันแหละ สร้างความประทับใจให้ ให้แก่กัน จะซ่อนไอ้ตัวตนธาตุแท้ ข้อเสียของตัวเองอ่ะ คือไม่ให้ใครรู้แหละ เวลา เวลาที่จะมาคบหากับใคร นะ คบ กับใครคนใหม่อ่ะ เพื่อที่จะดึงดูดให้คนคนนั้นเข้ามา ติดกับดักนะ เข้ามา อยู่ในความสัม- สัมพันธ์ของเขา มันก็จะเป็นไปในลักษณะนี้ เพราะว่า มันก็มีอ่ะบางคนที่บางครั้ง อาจจะมีการสร้างภาพ เพื่อให้คนอื่นคอยตามนะ เพื่อให้ใครบางคนเข้ามาในเส้นทางเดินของชีวิตเขา แต่พออยู่กันไปสักพักหนึ่ง ธาตุแท้มันก็จะออก ลายมันก็จะออก แต่เขาก็คิดว่าทำไงอะ แต่งงานกันไปแล้ว move in เข้ามาอยู่ด้วยกันแล้ว มันเหมือนกับว่าก็ต้องทนน่ะ เนี่ยเป็นสถานการณ์ <coughs> เป็นสถานการณ์นี้เลยที่ใครบางคน กำลัง ใช้ความอดทน หรือว่าการที่ใครบางคนอยู่ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่า ต่างคนต่างทำหน้าที่กันไป ใช้ความเงียบในการรับมือกับปัญหา แล้ว กับคนภายนอกเนี่ยคุณก็พยายามปกปิด เอ่อสถานภาพความรู้สึกของตัวคุณเองที่เป็นอยู่ที่ตอนเนี้ย ที่คุณถูกเอ่อคู่ครองของคุณเนี่ยปฏิบัติต่อกัน มันจึงมีพลังงานของไพ่ หนึ่งถ้วยนะ ที่ ตอนนี้เนี่ยไอ้ความสุขของคุณเนี่ยมันกลายเป็นความทุกข์ของคุณไปแล้ว นั่นก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องความรักของใครบางคน อันนี้มันเป็นการทำนายดวงโดยรวม ถ้าคนที่ได้ร่วมชีวิตกันแล้วเนี่ยถึงจะได้เห็นว่าคนคนนี้เนี่ย ยากที่จะเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อวันข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีใครบางคนเนี่ยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ ก็ ขอให้คุณเนี่ย มีสติแล้วก็ ใช้เวลาในการศึกษาดูใจของคนคนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากที่จะผิดหวังนะเพราะทุกอย่างเนี่ยแรกๆเนี่ยความรักมันก็หวานชื่นนะนะทุกคนน่ะ เขาก็จะมาสร้างความประทับใจให้คุณได้เห็น แล้วก็ไอ้เรื่องไอ้นิสัยอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็หลบซ่อนเอาไว้ก่อน มันก็เป็นสถานการณ์ที่ ผู้จัดเนี่ยพยายามได้อธิบายให้คุณ ได้มองเห็นภาพ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ลงลึกในความสัมพันธ์ค่อยดูใจกันไป เพราะเอาจริงๆแล้วคนคนนี้ เอ่อ บางทีคุณก็ไว้ใจเขาไม่ได้ในเรื่องความซื่อสัตย์อันนี้นะหนึ่ง สองแถมนิสัยของเขาก็ ถ้าคุณได้รู้จักจริงๆแล้วจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ไม่มีเหตุผลเพราะว่าอันนั้นก็เป็นตัวแทนของ ไพ่ ห้าดาบคือใครอยู่ด้วยเนี่ยพอได้รู้จักสักพักหนึ่งมีแต่คนแบบร้องไห้เสียใจปิดหน้าเดินออกจากความสัมพันธ์ มันเป็นไปในลักษณะนี้เลยถ้าเกิดว่า คุณจะเปิดรับใครเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วคนคนนี้เนี่ย คุณจะคุยอะไรกับเขาดีๆปกติไม่ได้มีแต่การเอาชนะหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าเขาผิดเขาก็ไม่ยอมรับผิดแล้วแถมดีไม่ดีตวาดใส่คุณอีกทำเป็นแบบว่าเจ้าอารมณ์เพื่อให้คุณเนี่ยหยุดปากเพื่อให้คุณเนี่ย ไม่ต้องพูดเพราะเขาไม่อยากได้ยินนะ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นในลักษณะนี้เลย ถ้าเกิดคุณคาดหวังว่าคุณจะมีใครสักคน เอ่อเข้ามาให้ความสุขกับคุณ นะแล้วก็เป็นที่พึ่งกับคุณ คนคนนี้ คุณจะผิดหวัง แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผู้จัดทั้งหมดหรอกคุณอยากจะลองคบดูก็ได้ไม่เป็นไร แต่ทีนี้ว่า คุณก็ต้องสร้างเกราะคุ้มกันให้ตัวคุณเอง ควบคุมการให้และการรับให้ดีนะอันนี้พูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วส่วนในเรื่องของการงาน บางครั้งเนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะมีความคิดอยู่ในหัวสมองแล้วว่า เอ่อ คุณอยากที่จะเดินออกจากตรงนี้มันมีบางสิ่งที่ กระทบกระเทือนจิตใจคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานบางคนเนี่ย อาจจะไม่จริงใจหรือว่าทำตัวเป็นคู่แข่งหรือว่าอาจจะแบบว่านินทาให้ร้ายคุณลับหลังอย่างเงี้ย หรือไม่เช่นนั้นบางคน ก็อาจจะเจอแบบประเภท คนที่ ชอบทำตัวเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่นะชอบทำตัวแบบพาล หรือบางทีเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานอะไรในลักษณะเนี้ยแต่เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องทนน่ะ เพราะว่า คนคน <coughs> คนคนนี้เนี่ย ยังไงเนี่ยคุณไม่มีทางชนะเขาหรอกแล้วถ้าเกิดว่า คุณทำตัวต่อต้านหรือว่าแบบไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ปล่อยคุณเลยนะดีไม่ดีเดี๋ยวจะมาหาเรื่องคุณ เอาจริงๆแล้วเนี่ย คนคนนี้เหมือนป่วยทางจิตนะแต่ว่าเขาเก่งในเรื่องการหาเรื่อง ในเรื่องการเอ่อ แทงคนข้างหลังกับไอ้วิธีการแก้แค้นอะไรต่างๆเนี่ย เอ่อคนคนนี้เนี่ยมีครบเลยนะแล้วมองไม่เห็นตัวเองโดยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนผิด ฉะนั้น คุณก็จะต้องอยู่ให้ห่างจากคนคนนี้คุณจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไม่ได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำดีอะไรกับเขาเลยเพราะว่า เออบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมาหลอกใช้คุณหรือว่า ทำดีกับคุณ แต่พอไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเดี๋ยวอารมณ์ธาตุแท้การกระทำเนี่ย ก็จะออกเลยเต็มที่กับคุณเลยนะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ให้คุณได้ เตรียม เอ่อยอมรับทำใจกับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในที่ทำงานแห่งนี้นะ แต่ว่า <coughs> ถ้าถามว่าคุณคิดที่จะออกจากตรงจุดตรงจุดนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ย เป็นความคิดที่ดีไหมนะ ไพ่ก็แนะนำว่าขอให้คุณเนี่ย ทนอยู่ตรงนี้ต่อไปถึงแม้ว่า <coughs> ขอโทษนะ ตอนนี้มันอากาศเปลี่ยนแล้วก็กลายเป็นว่าเจ็บคออันนี้เดี๋ยวคงต้องทำเป็นวิดีโอสุดท้ายแล้ววันนี้ หมายความว่าคุณเนี่ย อย่าเอาคนคนนี้เนี่ยมาเป็นอารมณ์มาเป็นเครื่องตัดสินว่าคุณจะอยู่ต่อ หรือว่าคุณอยากที่จะออกจากตรงนี้ ผู้จัดเข้าใจแหละว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอเอ่อเพื่อนร่วมงานที่ไม่เป็นมิตร บรรยากาศในการทำงานที่แบบว่ามันมัน toxic อะเข้าใจความรู้สึกคุณเลยว่าบางครั้งคุณอยากจะออกจากตรงนี้ แต่ว่าคุณก็อย่าใจร้อนนะ เพราะว่าให้คุณเนี่ยนึกถึงผลประโยชน์ในระยะยาวของคุณดีกว่า เพราะว่ากว่าที่คุณจะออกจากตรงนี้ สมมุติว่าถ้าคุณเลือกที่จะออกจากตรงนี้กว่าที่คุณจะได้งานใหม่อะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบบสักพักหนึ่งเลยนะ ขอให้คุณมองในด้านบวก แล้วทำหน้าที่ของคุณต่อไปก็แล้วกัน แล้วก็ปรับเปลี่ยนความคิดความคาดหวัง แล้วคุณจะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับคนพวกนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องสูญเสียความเป็นตัวเอง หมายความว่าคุณจะต้องยอมรับทำใจว่าไอ้ที่ทำงานแห่งนี้มันจะเป็นเอ่อลักษณะนี้คุณก็อยู่ห่างๆเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเขาเปาะเดี๋ยวเขากัดคุณไม่ปล่อยนะ เพราะว่าถ้าเป็นพลังงานของไพ่ห้าดาบไพ่ราชินีพระจันทร์แล้วก็ไพ่เดอะชาริออตคนคนนี้เนี่ยไม่มีเหตุผลเลยนะ แต่ในเหตุการณ์นี้ดูเหมือนว่าคุณจะใจร้อนไม่ได้ แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่คุณยังต้องอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่คุณจะต้องนึกถึงนะ ก็เลยเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องเนี่ยสร้างภาพทำเป็นว่าทุกอย่างโอเคนะ อยู่กับคนกลุ่มนี้หรือว่าอยู่ในที่ทำงานแห่งนี้ คุณก็ต้องอยู่ให้เป็น อยู่ให้เกิดประโยชน์กับคุณ ก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันจะมีทุกที่แหละในที่ทำงาน มันไม่มีที่ไหนที่ว่า perfect หรอก แต่พฤติกรรมของคนคนนี้ที่แบบว่าหาเรื่องคุณรบกวนจิตใจคุณเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยใครๆก็รู้นะ คุณก็มองเขาเป็นแบบเหมือนธาตุอากาศไปก็แล้วกัน เพื่อให้คุณน่ะได้อยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ของคุณนะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ